ปังมากลิซ่าลูกหนังติดอันดับ สาม และ ห้า หน้าสวยที่สุดในโลก สองพันยี่สิบสอง โดย tccandler เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เว็บไซต์จัดอันดับที่คนทั่วโลกยอมรับอย่าง tccandler ได้เผยรายชื่อ หนึ่งร้อย ใบหน้าที่สวยงามที่สุดของโลก ได้รับการตีพิมพ์เป็นประจำทุกปี โดยนักวิจารณ์อิสระตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ในช่วงไม่กี่ปีมานี้ รายชื่อได้รับความประทับใจจากสื่อสังคมออนไลน์มากกว่า สิบสองพัน ล้านครั้ง และยอดวิวหลายร้อยล้านครั้ง tccandler ได้รับการพิจารณาอย่างกว้างขวางว่าเป็นรายชื่อที่มีชื่อเสียง และเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติมากที่สุด โดยในปีนี้อันดับหนึ่งได้กลายเป็นของนางแบบชาวอเมริกัน เธอเป็นหนึ่งในนางฟ้าวิกตอเรียซีเคร็ต ส่วนในท็อป ห้า นั้นยังมีสาวไทยคว้าตำแหน่งถึง สอง คน อันดับ สาม ลิซ่าblackpink ผู้ได้มีชื่อเข้าชิงเป็นปีที่ เจ็ด และคว้าอันดับหนึ่ง หนึ่งร้อย ใบหน้าสวยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และอันดับ ห้า ตกเป็นของลูกหนัง ซึ่งถือว่าปังมากที่ได้อันดับ ห้า ในฐานะ New in Trend ในปีนี้ รายชื่อทั้งหมดได้รับการยอมรับผู้มีชื่อเสียงมากกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ ได้ร่วมอยู่ในรายชื่อในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ไม่เหมือนกับการจัดอันดับความงามประจำปีอื่นๆ